สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำอาหารเกี่ยวกับ ผัดไก่ค่ะไก่ผัดพริกนะคะ น่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆ เราต้องผัดไก่ให้มันสุกๆก่อนนะคะขั้นตอนถ้าผัดไม่สุกนี่มันจะมันจะคาวกลิ่นไก่นะคะ เราต้องเอาน้ำเพิ่มด้วยเพราะว่าไก่มันไม่เหมือนเนื้อหมูนะคะ เราต้องแบบว่าทำให้มันสุกมากๆเราถึงจะเอาผักใส่นะคะเพื่อนๆ สูตรของญาญ่านี้มันจะไม่ตายตัวนะคะ สูตรตามใจฉันค่ะญาญ่าใส่เห็ดแล้วก็ใส่ไข่ด้วยค่ะ มีไก่มีเห็ดมีไข่แล้วก็มีพริกพริกหยวก แดงพริกหยวกเขียว แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ ญาญ่าใส่ใส่หัวกระเทียมดองด้วยค่ะ สูตรของญาญ่านี้มันจะไม่ตายตัว ญาญ่าก็จะใส่แตงด้วยนะคะเพื่อนๆญาญ่าชอบแตงกวาค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ญาญ่าคิดว่าจะโอเคนะญาญ่าไม่เอาน้ำมากนะคะ เดี๋ยวชิมค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ มาค่ะไปกินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ